ค่ะ เจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สมดุลหรือสมดุลก็ได้นะคะ อ่านได้ 2 แบบ ในหัวข้อ 4.1 แรงเสียดทานและสมดุลต่อการเลื่อนที่ ปริมาณที่นักเรียนจะต้องรู้จักในที่นี้ก็คือแรงเสียดทาน ภาษาอังกฤษก็คือ frictional force เวลาที่เราพูดถึงแรงเสียดทานนะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัว F นะคะ F เล็ก แรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะ จะเกิดขึ้นบริเวณผิวสัมผัสของวัตถุ 2 ชนิด และจะมีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอนะคะ นี่เราจะกำหนดให้ F เล็กเป็นแรงเสียดทาน N ใหญ่เป็นแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุ และมิวจะเป็นสัมประสิทธิ์หรือสปสของความเสียดทานนะคะ ต่อมาสูตรที่เราสามารถใช้หาแรงเสียดทานได้ นั่นก็คือ F เท่ากับมิวคูณด้วย N นะ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเกิดจากสัมประสิทธิ์คูณด้วยแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุนะกำหนดให้ F เป็นแรงเสียดทานมีหน่วยเป็นนิวตัน สัมประสิทธิ์นะคะไม่มีหน่วยนะคะ N คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุ N ตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราวางวัตถุไว้ที่พื้นนะนี่คุณครูจะลองวาดรูปให้นักเรียนดูนะคะว่าถ้ากรณีที่วัตถุวางที่พื้น จะมีแรงอะไรกระทำกับวัตถุได้บ้างนะคะ อันนี้คือพื้นนะวัตถุกำหนดให้วัตถุมวล m นะวางอยู่ที่พื้น แรงที่จะทำกับวัตถุได้ตลอดเวลาคือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุนั่นก็คือ W คือน้ำหนักนะคะก็หาจาก m คูณด้วย g วัตถุก้อนนี้วางอยู่ที่พื้นก็จะต้องมีแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุนั่นก็คือตัว N ใหญ่ ถ้ามีแรงดึงนะก็ F ใหญ่ก็จะต้องพุ่งออกจากวัตถุต่อไปถ้ามีแรงผลัก F ก็จะต้องพุ่งเข้ากับวัตถุ ถ้าโจทย์บอกว่ามีสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเกิดบริเวณผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิด นี่คือตำแหน่งที่แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นได้นะนักเรียนก็ต้องใส่ทิศของแรงเสียดทาน เพราะจะต้องมีทิศต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าโจทย์บอกว่ามีมิวนักเรียนก็ยึกๆๆใส่ไปมิวนะคะมิวคือสัมประสิทธิ์ เมื่อมีมิวก็จะต้องมี F ถ้ามี F เล็กก็จะต้องมีมิวด้วยมิวสังเกตว่ามิวคุณครูจะไม่ใช่เป็นเส้นตรง เพราะมิวจะไม่ใช่เป็นแรงหรือเป็นเวกเตอร์เหมือนตัวอื่นๆ ตัวนี้ค่ะเป็นแรง แรงดึง แรงผลักแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุแรงที่โลกดึงดูดวัตถุเป็นแรงเสียดทาน ถ้ามันเป็นแรงนะคะมันก็จะแทนด้วยส่วนของเส้นตรง แล้วก็จะมีหัวลูกศรแทนทิศทางแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่ว่ามิวนะคะเราจะไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เวกเตอร์ มันก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ส่วนของเส้นตรงแล้วก็ใส่หัวลูกศรแทนได้นะหรือนักเรียนจะเขียนมิวเฉยๆก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปประเภทของแรงเสียดทานก็จะแบ่งตามลักษณะของการเคลื่อนที่ของวัตถุก็จะมีอยู่2ประเภท คือแรงเสียดทานสถิตสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือมิวห้อย s นะคะเป็นแรงที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุ หยุดนิ่งนักเรียนแก้ไขสูตรตรงนี้ด้วยนะคะ สูตรต้องเป็น F ห้อย S นะ F ก็คือแรงเสียดทาน S ก็คือ static frictional force นะคะ F ห้อย S เท่ากับ mu S คูณด้วย N ต่อไปค่ะ อีกอันนึงก็คือแรงเสียดทานจลน์ kinetic frictional force สัญลักษณ์ที่เราใช้ในที่นี้ก็คือ F ค่ะนักเรียน F ห้อย K เท่ากับ mu K คูณด้วย N นะ แรงเสียดทานจลน์ก็จะเกิดขึ้นตอนที่วัตถุ กำลังเคลื่อนที่คอทอเคลื่อนที่ กำลังเคลื่อนที่ จริงๆแล้วสูตรที่ใช้ในการหาแรงเสียดทานทั้งแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ก็หาจากสัมประสิทธิ์คูณด้วย n เหมือนกันนะ แต่ว่า ตัวมิวอะค่ะนักเรียนมิวแต่ละพื้นอาจจะไม่เท่ากัน นะเขาบอกว่าแรงเสียดทานสถิต อาจจะเกิดขึ้นตอนวัตถุหยุดนิ่ง แรงเสียดทานจลน์ จะเกิดตอนวัตถุกำลังเคลื่อนที่ ตัวสัมประสิทธิ์ก็เช่นกันนะคะนักเรียน สัมประสิทธิ์ของความเสียดทานคือตัวมิว มิวก็คือปริมาณที่บอกถึงธรรมชาติของผิวสัมผัส ก็จะแบ่งเป็น2ประเภท คือสัมประสิทธิ์สถิตสัญลักษณ์ก็คือ มิว S กับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ก็คือ มิว K นะเขาบอกว่าสัมประสิทธิ์เสียดทานสถิตจะมีค่ามากกว่าสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์และจะมีค่าได้ไม่เกิน1นะทีนี้คุณครูเคยบอกเรียนว่ามิวจะไม่มีหน่วยนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราต้องการหา F F ก็หาจากมิวคูณด้วย n ถ้าเราต้องการหามิวหรือสัมประสิทธิ์ก็หาจาก F หารด้วย n ซึ่ง F คือแรงเสียดทานมีหน่วยเป็น n n ใหญ่คือแรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำต่อวัตถุก็มีหน่วยเป็น n n ตัด n นะสังเกตว่าหน่วยก็จะหายไป นี่คือที่มาว่าทำไมมิวไม่มีหน่วยนะคะและมิวจะมีค่าได้ไม่เกิน1นะจากสูตรความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะจากสูตรความสัมพันธ์ตรงนี้เราสามารถหา จาก F S นะคะปกติ Fs ก็หาจาก mu s คูณด้วย n เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนต้องการ mu s ก็หาจาก Fs หารด้วย n อันนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ อันนี้เป็นแรงเสียดทานสถิต อันนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์เสียดทานสถิต ต่อไป ถ้าเป็นแรงเสียดทานจลน์ก็คือ Fk หาจาก mu k คูณด้วย n เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนต้องการหา mu k mu k ก็จะหาจาก fk ส่วนด้วย n อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ใช้หา แรงเสียดทานจลน์ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ใช้หาสัมประสิทธิ์เสียดทาน อันนี้จลน์นะเรียนแรงเสียดทานจลน์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์เสียดทานจลน์เหมือนกัน โอเคนะคะ ผ่านแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานกับสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทาน อย่าลืมว่ามิว ไม่มีหน่วยและมีค่าได้ไม่เกิน1นะคะ ต่อไปนักเรียนลองนำความรู้ตรงนั้นมาแก้โจทย์ปัญหาตรงนี้นะคะ โจทย์บอกว่าวัตถุมวล 2 กิโลกรัม สปส ก็คือมิวนะคะ มีค่าเท่ากับ 0.2 จงหาแรงน้อยที่สุดก็หา F น้อยที่สุดที่ทำให้วัตถุเริ่มจะเคลื่อนที่ แสดงว่าตอนนี้วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นสมการที่นำมาพิจารณาก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 ก็คือกฎข้อที่ 1 ของนิวตันนั่นเอง กรณีที่ 2 ก็คือมวลก้อนเดิม สัมประสิทธิ์เท่าเดิมนะ โจทย์ให้หาแรง กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งก็คือบอก A มาเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะจากโจทย์นะคะเราสามารถที่จะลองวาดรูปได้นะนี่ก็คือพื้น ก็จะมีวัตถุเราสมมุติให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ คือวัตถุมีมวลเท่ากับ 2 กิโลกรัม แรงที่กระทำต่อมวลก้อนนี้พุ่งลงก็คือแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุหรือ W เท่ากับ mg วางที่พื้นก็จะต้องมี n นะ กรณีที่ 1 โจทย์ถามหา F เท่ากับเท่าใดในหน่วยของนิวตันนะ โจทย์บอกว่ามีแรงเสียดทานมีสัมประสิทธิ์นะ โจทย์ไม่ได้บอกว่ามีแรงเสียดทาน เมื่อมีสัมประสิทธิ์ก็ต้องมีแรงเสียดทาน ดังนั้นจากนิยามของแรงเสียดทานเกิดบริเวณผิวสัมผัสของวัตถุ2ชนิด อันนี้จะเป็นทิศและตำแหน่งของ F แต่โจทย์บอกมิวมาด้วย มิวก็มีค่าเท่ากับ 0.2 นั่นเอง กรณีที่ 1 โจทย์ให้หา F นะ หา F นะจาก หา F นะคะ จากกฎข้อที่ 1 ของนิวตันก็คือซิกมา F เท่ากับ 0 ตอนนี้เราพิจารณาแรงที่อยู่ในแกน x แรงที่กระทำต่อวัตถุในแกน x ก็จะมีอยู่ 2 แรงก็คือ F ใหญ่กับ F เล็กลูกศรตรงข้ามกัน ก็เอามาลบกัน F ใหญ่ลบ F เล็กก็เท่ากับ 0 การที่มันลบกันเป็น 0 ก็แสดงว่า F ใหญ่เท่ากับ F เล็กจากลบนะคะ ย้ายข้างมาก็จะกลายเป็นบวก ต่อมา F ใหญ่เท่ากับ F เล็ก F เล็กตัวนี้คือแรงเสียดทานก็หาจากมิวคูณด้วย n นะคะ อันนี้คือ F ใหญ่เท่ากับมิว n นักเรียนสังเกตว่า n ตัวนี้นะคะ ก็คือแรงอยู่ในแกน y n กับ w จะมีค่าเท่ากัน เหตุผลเพราะว่าซิกมา f เท่ากับ y n เป็นแรงอยู่ในแกน y w ก็เป็นแรงในแกน y ที่ตรงข้ามกัน ก็คือลบกันเท่ากับ w เท่ากับ 0 ลบกันเป็น 0 ก็แสดงว่า n มีค่าเท่ากับ w หรือ n มีค่าเท่ากับ mg นั่นเองนะคะ นี้นักเรียนก็นำ n มาแทนค่า ตรงนี้เปลี่ยน n เป็น mg เพราะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะได้ขนาดของ f เท่ากับมิวโจทย์กำหนดมาก็คือ 0.2 m ก็คือ 2 g ก็คือ 10 เพราะฉะนั้น m ก็จะมีขนาดเท่ากับ 0.2 คูณ 10 ได้ 2 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 นิวตันนั่นเอง กรณีที่ 1 ต่อไปกรณีที่ 2 ค่ะนักเรียน โจทย์เดิมค่ะนักเรียนมวลก้อนเดิมพื้นอันเดิม แต่โจทย์ถามหา F แต่ว่ากรณีที่ 2 นี้นะคะมีความเร่ง ข้อนี้มีความเร่ง A เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2เพราะฉะนั้นหา F เหมือนกันนะคะก็จากสมการหรือกฎข้อที่2ของนิวตันนั่นคือซิกมา F เท่ากับ m คูณด้วย a แต่ F ตอนนี้เราพิจารณาแรงอยู่ในแกน x ก็จะมี F ใหญ่เหมือนเดิมนะคะกับ F เล็กที่ตรงข้ามก็จับมาลบกันนะเท่ากับ ma F ใหญ่ลบ F เล็กก็คือมิว mg นะคะเมื่อกี้คล้ายๆกรณีเมื่อกี้เลยนะคะเท่ากับ ma ต่อมาเราต้องการ F ลบ มิวก็คือ 0.2 m ก็คือ 2 g ก็คือ 10 เท่ากับ m ก็คือ 2 a ก็คือ 2 f ลบ 0.2 คูณ 10 ได้ 2 2คูณ2ได้ 4 เท่ากับ2คูณ2ได้ 4 เพราะฉะนั้นเราต้องการ f เก็บ f เอาไว้ย้ายลบ 4 มาเป็นบวก 4 เพราะฉะนั้น F เท่ากับ 8 นิวตัน ดังนั้นแรงที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งก็มีขนาดเท่ากับ 8 นิวตันนั่นเองนะกรณีที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างนะคะ F เป็นแรงที่ใช้ในการดึงมวล 100 กิโลกรัมทำให้เกิดความเร่ง F กับ A จะต้องมีทิศเดียวกันตามกฎข้อที่ 2 โจทย์บอก A มีขนาดเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 โจทย์ถามหา F มีขนาดเท่ากับเท่าใด จากรูปนะคะมีแรงดึง โจทย์บอกว่ามีมิวก็แสดงว่าต้องมีแรงเสียดทานตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเรียนใส่ลูกศรของ F เล็กได้ แรงที่กระทำก็จะมี mg พุ่งขึ้นใช่ไหมคะวางที่พื้นก็จะมี n เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์บอกว่ามีการเคลื่อนที่แบบเป็นการเคลื่อนที่แบบมีความเร่ง ดังนั้นสูตรหรือสมการที่เราจะนำมาใช้ก็คือกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน ข้อนี้โจทย์ให้หา F ใช่ไหมคะเราก็ต้องหาจากซิกมา F เท่ากับ m คูณด้วย a เราสนใจแกน x เพราะฉะนั้นผลรวมของแรงแกน x เท่ากับ ma แรงแกน x ก็จะมี F ใหญ่นะนักเรียนกับ F เล็กที่ตรงข้ามกัน F ใหญ่ต้องมีขนาดมากกว่าแรงเสียดทานนะ F ใหญ่ลบ F เล็กก็เท่ากับ m คูณด้วย a โจทย์ถามหา F ใหญ่ติดไว้ก่อน F เล็กคือแรงเสียดทานหาจากมิวคูณด้วย n เท่ากับ ma นะต่อไป F ใหญ่ ลบมิว n เหมือนกันค่ะ n กับ mg มันเท่ากันเป็นแรงในแกน y หักล้างกันเป็น0ดังนั้นไม่มีผลต่อการเคลื่อนที่ในแกน y ซิกมา fy เท่ากับ0พิสูจน์นะคะซิกมา fy เท่ากับ0แรงแกน y มี2แรงคือ n กับ mg มีทิศตรงข้ามนำมาลบกัน n ลบ mg มีค่าเท่ากับ0ก็แสดงว่า n กับ mg มันมีขนาดเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากสูตรตรงนี้ค่ะ n เราสามารถแทน n ด้วย mg เท่ากับ m คูณ a นักเรียนจัดรูปก่อนค่อยแทนค่าก็ได้ หรือนักเรียนจะแทนค่าเหมือนตัวอย่างข้างต้นก็ได้ เราก็จะได้ f เท่ากับ ma เครื่องหมายลบนะก็ย้ายเป็นบวกมิวแล้วก็คูณด้วย m คูณด้วย g นะคะ F เท่ากับ m คือ 100 โจทย์กำหนด a มาคือ 2 บวกมิวคือ 0.1 m คือ 100 g ก็คือ 10 ต่อไป F 100 คูณ 2 ได้ 200 บวก 0.1 คูณ 10 ได้ 1 1 คูณ 100 ก็ได้ 100 เพราะฉะนั้นขนาดของแรงที่จะใช้ดึงมวลให้เคลื่อนที่ก็มีขนาดเท่ากับ 300 หน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะคะ